โอเค ในส่วนของวันนี้เราจะมาทำคดี เราจะมาสอบถามคดีเกี่ยวกับ เรื่องที่สำคัญสุดๆ ใช่ใช่ใช่ ใช่ เออ อะไรวะ เอาใหม่ ก็ผมจะมา อธิบายชัดเจน ไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ เออ เกี่ยวกับว่า เอ้ย พี่พี่พี่ทำไมคุณ Battle Cat จี จี King เขาไม่ลงคลิปเลย ถึง เดือนหนึ่งแล้ว เออ เนื่องจากผมมีไลน์ของเขาซึ่งผมก็ด้วยความเป็นห่วงผมก็เลยไปถามเขาดูว่าทำไมเขาไม่ทำคลิปเลยถึงประมาณหนึ่งเดือนแล้วซึ่ง ผมก็ได้คำตอบว่าคือแบบตอนนี้เขากำลังจะแบบเออ กำลังทำจะทำ เออซึ่งก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันคือแบบผมไม่รู้ว่าเขาจะทำคลิปแนวใหม่หรือว่ายังไงนะแต่แบบ เออผมก็ได้ลองสอบถามเขาดูแล้วว่าแบบเออหายไปไหนอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมตามภาษา คนถามคนหาย อะไรคือคนถามคนหายวะ คือแบบถ้าคนมันหายแล้วเราจะถามได้ไง อะไรวะโอ๊ย นี่เป็นหลายรอบแล้วเนี่ยงงกับคำถามที่ตัวเองพูดเนี่ย เออ เออไม่ใช่นี้เลยมันไม่มีอะไรเลย คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย ไปแล้ว